สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd คือเก่าเนาะมื้อนี้สายฝนก็มาฮอดลาวแล้วเนาะทุกคนหลังจากที่ไปกรุงเทพประมาณเจ็ดมื้อเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาฮอดลาวแล้วก็มาพาดาราดังเนาะมาถ่ายโฆษณานะทุกคน เออ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะว่า แม่นไผนี่เลยทุกคน
เปิดไมค์ดู
อันนี้คือถ่ายโฆษณาเนาะ ถ่ายโฆษณารถทุกคนของน้องน้ำ
ไม่เห็นรถเลยสิ
การทุกโฆษณาก็บ่ต้องยากเนาะนั่งอยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอย่างเพราะว่าเว้าบ่ได้เลย
ยังมาฮอดยามเว้า
ใต้ที่สุดค่ะ
บ่บ่ฮอดยามเว้าแล้วให้อีบูไปเว้าเอาแอปเสียงโป๊ะเบิดเอ้อมื้อนี้น้ำกลับมาน่ะใช้เสียงอีบู
ฆ่ากันแล้วหนึ่ง
อย่านะมึงบุลลี่นะมึงบุลลี่นะ FC น้ำตีมึงนะ
มันจะฆ่าเธอ
เอาทางนี้เดินทางนี้ละที่เอาแผนทางนั้นเพราะว่า
เปิดแล้วว่ะ
มันเห็นรถยานไม่ได้เห็นมันเห็น
หนึ่งนี่อันไอโบมันมีเออมันละเปิดละมันมีอันรอ มันมีอัน
เริ่มเลยเดินทำทา
อันนี้ไม่อย่างอันนี้นะ
อุ้ย
อ่า ตรงนั้นมันซอกหาศูนย์บริการ
อ๋อ
บอลแปลง
มีแต่ซีซีทายตอนนั้นตืม
สไลด์
มีแต่น้ำอ่าถ่ายนั้นเนาะ มีแต่น้ำลิ้น อุ้ยรถยังรถปิดแล้วบ่วะ
ทำปิดอยู่
รถปิดแล้วบ่วะแนมบ่เห็น อ่า แล้วก็เออ มาเบิ่งอันนี้ โอเค เตรียมเด้อหนึ่งสองสาม
อืม
อืมอุ้ย
ปิดมือมา
รถคือว่าบ่ได้ปิดว่ะ เออแนมเบิ่งรถดู
เออปิดอยู่นี่ก็ได้
เออ
ปิดหารถเลย
เออ
อัดละ
แล้วแล้วเราจะเอาตอนนี้ มันบ่เห็น
เกือบไปเปิดใหม่
เปิดไหมค์ทางเปิดไหมค์
เอาลงไปแต่
เตรียมเตรียม
อ๋อมันบ่เห็นคือเก่า
เห็นปะ
เออ มันบ่เห็นคือเก่า มันอยู่ไกลท่านอ่าเขาอยากได้ detail เขาต้องไปถ่ายใกล้ๆเลย
อืมเขาจะยกเจ้าคือตัวเดียว
อ๋อถ่ายอยู่เถิงมันเห็น
นี่ก็คือบรรยากาศนะทุกคน
โอ้ยเขาก็อธิบายว่า มันมีระบบตัวนี้เนาะสามารถ
บ้านจัดสรรเนาะ
ทำจากกันได้อ่า
เก็บไปได้
ใส่ดับน้ำเพราะว่าตัวซ้ำมันสิสั่งปิดบ่ได้
ถ้าอย่างถ้าจะเปิดรถปิดรถได้แล้วเท่านั้น
มันแล้วจะเถื่อดูนี่
บ่ได้ประจำอยู่รถ
มันสิบ่ได้ทางในได้ไหมอ่ะตืมหนึ่ง
กลับคืนคือกันบ่
สองเข้าแอปเลยหนึ่งสองสามเข้าแอป เออ
อืม
แล้วก็เข้าไปปิดรถโอ๊ยเปิดแล้วบ่วะปิดแล้วบ่วะทำทางงอกไปเบิ่งรถดูโอ้ยยังบ่ได้ปิดเอออันนี้คือตัดเพื่อเสร็จ
ปิดแล้ว โอ้มันบ่ได้ปิดซ้ำ อืม
เออวันนี้เข้าไปปิด
ไปรถเลยหันไปรถเลย
อืม อ้าวปิดแล้ว
ว่าสั่นก็ไปถ่ายอยู่รถ
มันเห็นอันนั้นเขาก็เลยไม่อยากให้เห็น
เห็นหยัง
มันเห็นโตโยต้าเออ
มันไกลหมด
ย้ายเอาบ่
ถ้าก็ไปถ่ายตอนมันอัดอยู่ในรถก็เนาะไปตัดใส่กดอยู่
แม่นเขา
อืม
นี่แล้วมัน
ตัดใส่เอาแผนแต่สิมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วมันเห็นลายตาแต่ละคนนะเบิ่ง
ปลาบูเขาเป๊ะอยู่แล้วเนาะ
อืม เปิดใหม่
สั้นอ่า
เอาใจ
เขาเปล่าอยู่รถเลย เพราะว่าย่านแสงบ่ฮอดแป๊บหนึ่งแล้วสิถ่ายรูปคืน
เอาตัวนั้นมันบอกตัวซอกหารถนะว่ารถมันนะ
เออ
อาจจะแบบยืนอยู่ระยะนั้นบ่
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
โอเค
เราจะอธิบายเอาไว้ไว้ซอกก่อนเขาอยู่ร้านจอดรถอยู่ห้างอยู่อย่างเนี่ย
อืม
โอเค
นะก่อน
ได้
ไปไปไปเบิ่งไกลๆก่อนเนาะ
ไก่ อ่าจับจับ
นั่นมาแท้
ต้องแบบซอกบ่เห็นเลยนะ
ยังวะรถยี่สิบว่าสิเนาะ
ต้องต้องต้องได้เห็นแค่เห็นแน่นะเพราะว่ามันจะเห็นว่ารถกับยิบตาอยู่เลย
เธอเธอกับปีหน้ามาทาง
อ่าประมาณนี้ก็ได้
เออ
เอาไปนี่นะ
เออ
ออกหยางว่ะ
รถยี่สิบวะ
ตรงนี้เลยเนาะ
อุ้ย เออน้ำต้องส่งขารถ
ต้องเห็นแล้วปะถ้าก็ยืนอยู่ตรงนี้มันจะบ่เห็นอีหยังนะเนาะ
ยางมาเออบอมานี่ น้ำต้องยืนนี่เห็นเอ้ยเอ้ยคิดค่าตัวเด้อ
เออ ฮะคิดค่าตัวเด้อ
น้ำยางมานี่
อืม
นี่รถอยู่ใส่วะแนมทำทานแนมหารถ
อืมบ่เห็นอ่ะ
เออ แล้วก็ยางไป แล้วก็ยางไปเบิ้งโอ๊ะเบิ้งแล้วก็ลองปีนหน้ามาหายายบังปีนหน้า
รถอยู่ใส่วะว่าซั่น
อืม
มาวันนี้ เออแล้วก็เปิดเปิดตัวระบบเนาะ
รถบักใหญ่ๆนึงว่ารถอยู่ใส่วะ
อืม
เปิดตัวระบบแล้วกัน
อย่างนี้เนาะ
แล้วมันก็ แล้วเห็นแล้วแล้วสิแพนไปอ๋ออยู่หันแล้วน้ำไปยางไปหารถ เออ โอเคนะ เตรียมโตว
พูดไปเลยแล้วก็ทำไปเลย
ไม่ใช่ต้องผม
อ่าน คันมันขึ้นไม้ใส่รหัสเด้อหนึ่งสองสามเด้อ
เลย
ถ่ายรูปลิ้นก็ได้ทำท่าถ่ายรูปลิ้น
อืม
มาหนึ่งสองสามเออถ่ายรูปลิ้น กลับบ้านดอกสินะโอ๊ยเออรถยี่สิบอ่ะโอ้ย เห็นรถแล้ว เอาเลยเลยโอ้
โป๊ะมาก
โผล่มาโอ้ยรถอยู่ใส่วะว่าซั่น
แล้วมันดัง
รถอยู่ใส่วะ
ไม่ไปถ่ายมุมใกล้เอา
คนนี้จอดรถแล้วลืม
จอดรถไว้อยู่หน้าบ้านว่ารถอยู่ใส่วะว่าอีโว
ผมเก็บสายมันนึงก่อน เอา
ได้แล้วมั้นี่
เอาเพราะบริใส่เลยกิน
มันยากเด้อเรื่อง
เอา
เก็บเลย
โทรศัพท์
อัน
น้ำเปิดอ่า เปิดรถแล้วกันนั่นไหมก็คือถ่ายตอนเปิดรถ
อ่าเปิดสรุปอ่ะ
อืมบออันเปิดตัวอัน ติ๊ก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 เมื่อกี้นี่เออ
กดไม่กินว่ะเออ
อ๋อ
เออเล่นหนังหลุดเลยก็ได้มันได้ไปนะ
โอเคมาหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่า
ก็
บีบแท้บีบว่าเนาะ
เตรียมเตอร์
อีกอันหนึ่งเด้อ
แป๊บนึงหนึ่งสองสาม
เออ
ถ้านั้นเบซุปเลยหันหลังอีก
แสงมันถึกน่ะ
เสียงมันถือคือเก่านี่อยู่นี่ก็ยังถือสมมติอยู่นี่
อ่า
เออ อยู่นี่ อ่า โอเค เตรียมตัวเด้อหนึ่งสองสามอ่า
สองสาม
เดี๋ยวน้องจะมารีวิวให้เบิ่งแอปเอ้ยเดี๋ยวอาจจะมาเปิดรถให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแทมแทมรถเปิดแล้วเรียบร้อย
เป็นบอก
สตาร์ทบ่
มันไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ติดสตาร์ทได้เลย แบบไม่ต้องใช้กระแจ
จะเปิดเลย อันนี้คือเข้ารถเลย ได้
มันตัดเป็นช็อตเหรอ ยังไม่ได้
อีกคนหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
เอา
ไปเลย
ทั้งล็อกล็อตล็อกล็อก
หลอดหลอดรถหลอด
ล็อก ล็อกรถ
รถหลอด
ล็อกรถ
มี
ยัง
ดี
แต่น้ำ
ยังไม่แจกนิดนึงก็ได้
มีแต่น้ำดินแอบแล้วก็
อ่า
อ่า เข้าเข้าแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ย่างมาขึ้นรถเลยก็ได้อืม
มันบอก
ตอนรถมันเปิดออกแล้วก็ย่างขึ้นเลยก็ได้
จึงเสียออกบ่
เออโอเค
เออ
แล้วยามมาขึ้นรถเลยเด้อ
อืม
นะคะคือเขาขี่รถปกติแหละ
มัน
อืม
อ่ะหนึ
เล่นโทรศัพท์ไปเล่นโทรศัพท์มา
่งสองสาม
เออสิไปเวียกเออ
นี่ โอเค เอายืนอ่า โอเค ไปเลย
อืม
ไป
เอ
ไป ขึ้นรถเลย
อย่างขึ้นรถ เออ
นี่
หนีบขาเจ้าของอ้ายเออ
เออได้
ประตูหนีบขา
เดี๋ยวนะตัวนั้นเนาะตัวเปิดตัวปิดซันรูฟอะเนาะ
เออมันมีข้อความเด้งเอาอีกวันนึง มันมีข้อความเราเด้งเออเด้งเห็นความลับเราเลย
มันบอก เออเราได้กินแล้ว
บ่ได้เลยปิดรอดบ่ได้เลยแต่
โป๊ะไม่ได้นะ
ว่าที่เบอร์กิ๊กน้อยอยู่ที่อันนี้
อ่ะมาไป
ตอนนี้คนคุมประมาณสิบคนเนาะทุกคน
ซักไปนะ
บ่กดแอปก็ได้เดี๋ยวเขาสิไปตาเวินไปลี
โอ้ ปาบูเป็นบททุกอย่างแล้วเนาะผู้จัดการตากล้อง
เปิด
เป็นทั้งแม่
ดูมือนี่
เปิดเปิดนะออกมาเลย
กูเป็นทุกอย่างแล้ว เงินมันนั้นไม่กูหมด
เป็นสุดบอ
หนึ่งสอง
บอติ
โอ้ตากล้องเขาถ่ายไปนี้หว่า
อืม
เหมือนลิงถ่ายรูปมากเออ มันต้องมีเท็กซ์มันต้องมีทักษะในการถ่าย <laughs> เออ
มันดับอีก ตั้งเวลามันดับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาเลยหนึ่งสอง
เรียนบ่จอย
หนึ่งสอง
บ่สั่นโพดดู
อันนั้นต้อง
มันสั่นผลมันไม่เห็นหลุดนะ
เออต้องเฮ็ดเต็มรถ
น้ำต้องอยู่นี่ น้ำต้องอยู่นี่แล้วเห็นจะสิ
ว้า
เอออีกค่ะเอาหานี่เอามือนี่บ่ต้องเอื่อยบ่ต้องเอื่อยเออ
ด้านนี้ปะ
บ่ต้องเอื่อยเออ แล้วเอามือมาสิ เออ ประมาณนี้เนาะกูกับคนหนึ่งสินะเออ
เออ เพิ่นกับผู้หนึงเด้เพิ่นก็นางแบบเก่า
หนึ่งสองสามเออมุมนี้งามหนึ่งสองสาม
มันก็มีหมากอยู่บ่
หนึ่งเด้อหนึ่งสองสามคนโตได้
ไม่เห็นเป็นรถ
หนึ่งสอง
ไม่เห็นหลุดบ่ล่ะ
ดี
บอก
เห็นอยู่ห่างมึง
ขาดขาดนี่ดูมึงลองมึงดู
เอ้าใคร เจ็บตา พอเป็นตากล้องเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาวันนี้อัน
หลังจากถ่ายถ่ายโฆษณาแล้วเขาก็มากินข้าวนะทุกคน จนคำเนาะ
งานเยอะมาก
งานเยอะมากช่วงนี้เอิ้นเจบูได้เลยจนพิษกระผัวเนาะเฮ็ดงานหลายโพด
ไม่ได้พักผ่อน
น้ำตาจะแตก
กูต้องสิ
ผิดผิดเรื่องอย่าง
เรื่องบ่เมียนพะเข้า
เรื่องบ่เมียมาเข้า
แม่นแท้กินแล้วบ่แม่นพาเขาแม่นบ่
ฟ้าออกมา
หมายความว่าเออฟ้าออกมาเออลืม
ตอนแรกเงียนแล้ว
อันนี้ก็เซ่
สามคนเข้า
กินตีไหมคะ
ตีนค่ะ
กินปลาไหมคะ
ปลาตีน
ปะบู ปลาบูอีเนี่ย
กินหนูไหมคะ
หนูพุก หนูนา
หนูเฮ้ย
หนูซิง
หนูสิงสิง
บ่ หนูอยู่อันอยู่หลังอันเอ้ยหนังก็
เอาอืม
หนูเราเขาอะนะ
แต่แซ่บตะนัวขนาดเลย หนูอยู่ป่าข้าวนะหนูอันนั้น
หนูแดง
หนูแดโอ้ยบ่แมน
เด็ก
หนู
หนูอยากได้หนูอยากได้
หนูเฮิรนนั่นแหละ
อืม
เอ้าน้ำเฮ็ดอยู่นี่ป่ะ
แมน
เอออาแบกไกลๆนี่เฉพาะเห็นเห็นมากระหลาย
ทำดีทำนี่
เพราะผู้สาวเยอะมากนะผู้สาวหลายแหงทุกคนมีแต่ผู้สาว
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ผู้สาวรัตนะ สาวอาแบกเอาน้ำเฮ็ดปีอย่างไร
สอง
เอาเออถ้าหากเฮ็ดปีกายนี่
ที่นานจบเนี่ย
ได้ดีเลยไม่ฮอดปีสองเสียงเขาเนี่ย
อันนี้กูกูนี่กูก็อยากออกอยู่แล้วอ่ะ
ถูกต้อง
นี่กูก็จมออกทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ก็บ่นอยู่เลยว่า จะจบไหมนี่
ไม่ใช่ว่าเรีย
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เด้อ
บอกแม้นว่าได้เห็นเห็นปีหนึ่งปีสองปีหนึ่งปีสองเป็นอะไรที่แบบ
บ่ฮู้หยังเลย
ขี้ขลาดนั่นนะแบบ ปีหนึ่งยังว่าฟีใครแน่ได้ปีสองนี่ตีปีสามแห้งเต็ก
บ่ม่วนเนาะ
พี่ขาตื่นเช้า แต่มากะมากะโอเคอยู่เพราะว่าต้องเป็นระเบียบให้ตัวเองเด้ ตื่นเช้าเท่านั้นแหละว้าวผู้สาวบักกะหลายทุกคน นี่อยู่อยู่พ้นท่านเด้อทุกคนใครที่ว่าอยากมากินนะใครที่ว่าอยากมากินมาจอบเบิ่งผู้แซ่ผู้สาว ต้องมานี่เลย ปกติเขาจะไปสีหอมสีใจเนาะอืมกินแล้วไหมอีโบห้าต่ำแซ่บบ่
อืม
กินแบบคนงามให้เบิ่งดู
บ่กินก็งามจังว่าสิเอ้ย โอ้ยลืม
น้ำไทยใช่ไหมเฮ้ย
แล้ว
ใครสิไปถ่ายใครสิถ่ายให้ล่ะ
เอ๊ะอ้ายกันเล่นๆซื่อๆ
อุ๊ยได้สิ
อืมดิเห็นบ่
กูจะว่ากูจะว่าผู้เดิมผิดบัดนี้เอ้าบนผิดนะเออ
พี่ยังก็ฟาวมาเนาะ
บ่ซ้อนก่อนน้ำหมอน้อยเลย
เดี๋ยวท่านนี้ทุกคน บ๊ายบาย
เอาน้ำหมอน้อยเหรอ?